ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการใช้งานตัวกล่อง ชุดนอนนาระบบ สิบสอง โวลต์ของเรานะครับผม ชุดนอนนาระบบ สิบสอง โวลต์ของเราถ้าเกิดลูกค้าได้กล่องไปแล้วนะครับ ให้เอาแผง เสียบกับสายอย่างนี้ได้เลยนะครับสายเราทำไปให้ละ เดี๋ยวมันจะตรงของมันเองนะครับผมเสียบเข้าตามนี้ได้เลยสายเราแถมไปให้นะครับข้างล่าง เราจะมาดูนะครับพอเสียบแผงเสร็จแล้ว ให้ลูกค้าเอาเบรกเกอร์ตัวนี้ขึ้นก่อนครับตัวนี้เป็นเบรกเกอร์แบตเตอรี่จ่ายไฟไปให้ตัว ตัวแปลงไฟเป็นสองร้อยยี่สิบนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็เอาเบรกเกอร์ตัวตัวกลางขึ้นนะครับนี่ เรียงลำดับมาเลยตัวกลางขึ้น ตัวสุดท้ายเป็นเบรกเกอร์แผงนะครับแล้วก็เอาแผงขึ้นชึบนี่ สังเกตดูถ้ามีไฟจากแผงมามันจะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยถ้าเกิดไฟจากแผงไม่มีก็จะเป็นรูปพระจันทร์นะครับ ไฟจากแผงมาก็จะเป็นรูป อ่าแผงนะครับผม ตัวนี้ไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับผมผมตั้งค่าไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ โอเคคือเราตั้งค่าไปให้เรียบร้อยแล้ว อ่าเสร็จแล้วจะมาดูว่ามันมีอะไรมั่งในตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวปล่อยไฟสองร้อยตัวป้องกันไฟกระชากของสองร้อยยี่สิบนะครับผม อ่าเราสามารถปิดได้ปิดก็คือ ปึ๊บตรงนี้นะครับแล้วไฟไฟจากปลั๊กนี้มันก็จะปิดเลย นี่อันนี้ตัวนี้ผมเปิดไอ้พัดลมอยู่นะครับผม ไฟจากปลั๊กนี้ก็จะปิดนะครับเดี๋ยวเราก็เปิดไว้อ่า อ่าส่วนข้างในนะครับจะเป็นตัวต่ำตัดนะครับผม ในกรณีที่แบตเตอรี่เราใกล้จะหมด อ่าไฟตัวนี้มันจะตัดออกอัตโนมัตินะครับไฟสองร้อยยี่สิบจะไม่สามารถใช้งานได้ อ่า ถ้าเกิด อุณหภูมิภายในบ้าน หรือภายในห้องมันร้อนเกินไปให้เปิดด้านข้างนี้ออกยกยกออกได้เลย ตัวนี้มันเปิดได้เปิดได้ทั้งสองด้านเลยนะครับตัวนี้ นี่นะครับเปิดได้ทั้งสองด้านเนี่ยกดลงนะครับแล้วก็ยกออกมาได้เลย อ่าตัวนี้จะคอยระบายอากาศ ให้อุปกรณ์ภายในของเรา จะไม่ร้อนจนเกินไป ถ้าลูกค้าไม่ใช้ไฟอะไรลูกค้าก็ เอาพัดลมมาเจาะอย่างนี้ได้ในกรณีที่มีแดดนะครับถึงครับผม อ่า ถ้าการใช้งานพัดลมนะครับถ้าอยากประหยัดประหยัดไฟนะครับผมให้ซื้อพัดลมสิบสองโวลต์มาใช้งาน ตัวนี้นะครับจะเป็นไฟสิบสองโวลต์ออกสองช่องอันนี้คือบวกอันนี้ก็คือลบตามปกตินะครับสีแดงสีดำ ก็ไม่มีอะไรมากมายตัวนี้ใช้งานได้ยาวๆเลยครับผมเพราะว่าเราตั้งบล็อกไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วไม่ต้องเป็นห่วงกังวลอะไรนะครับผมถ้าใช้ไฟเกิน จะทดสอบให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นตัวกระชากไฟเกินกำหนดที่เราตั้งไว้นี่ ก็ดูนะครับ เขาจะตัดเขาจะตัดให้อัตโนมัติเลยแล้วก็ทิ้งช่วงเวลาสักประมาณห้าวินาทีนะครับผม ถ้าเราใช้ไฟเกินนะเขาจะตัดออกให้อัตโนมัตินะครับผม เสร็จแล้วทิ้งไว้ประมาณห้าวินาทีตัวนี้จะตัดต่อให้อัตโนมัตินะครับผมพัดลมก็จะกลับมาทำงานได้ปกติ นี่นะครับ อ่าตัวนี้ใช้งานได้สำหรับอ่าทีวี ตู้เย็นตัวเล็กๆก็พอใช้ได้นะครับผมแต่ใช้ต้องต้องประหยัดไฟหน่อยถ้าเกิด อ่าอยากให้ชาร์จไวมากนะครับผมซื้อแผงตัวนี้เพิ่มอีกหนึ่งแผงจะกำลังดีนะครับผม โอเคนะครับถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็รบกวนโทรสอบถามได้เลยนะครับผม